ผมก็อายุมากจริงๆฮะ แล้วก็เป็นอายุมากที่ภูมิใจว่า คนยังเลือกมา สำคัญคือไม่ซื้อเสียงไม่โกงเลือกตั้ง อันนี้คือสิ่งที่ ถือว่ามีเกียรติสูงสุดนะครับ มาด้วยโกงเลือกตั้งซื้อเสียง ไปอวดใครได้ อวดโจรได้ แต่อวดคนดีไม่ได้หรอกครับ นี่คือสิ่งที่คนสูงอายุอย่างผมภาคภูมิใจ เพราะว่าผมตั้งใจเป็นนักการเมือง ผมถึงรักนักการเมือง ผมไม่ได้รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรอกครับ เพราะผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าผมเคารพกฎหมาย เมื่อกฎหมายออกมาแล้วผมก็เคารพ กฎหมายแล้วก็คิดจะแก้ไขต่อไปว่ามันจะดีขึ้นอย่างไร สำคัญก็คือว่า เราทำอย่างไรให้การเมืองมันดีขึ้น ผมเห็นด้วยกับท่านนะไม่ใช่ดีแต่ปากพูดดีแต่ว่าเบื้องหลังโกงเลือกตั้งทุจริตมาซื้อเสียงมา คนประเภทนี้ไม่น่านับถืออะไรหรอกครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าดีแต่ปาก แต่ว่าถ้าเขามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาแบบการเมืองสุจริต จะอายุน้อยอายุมากผมว่าคนประเภทนั้นน่านับถือ ผมคิดว่าในวาระข้อนี้ที่จริงแล้วผมว่าสมาชิกเจตนาจะ วิจารณ์ผมเกินไปหน่อย เพราะว่าท่านคงไม่ได้อยู่ในยุคพวกผมเจอพวกท่านนะครับสมัยที่พวกท่านเป็นประธานนะปฏิบัติต่อพวกเราอย่างไร ท่านไม่รู้หรอกครับ แต่ว่าทัศนะของคนเนี่ยมันก็แล้วแต่เมื่อสักครู่นี้สมาชิกก็วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญว่าเชื่อถือไม่ได้แต่ความจริงในสายตาผมถ้าไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบ้านเมืองเราเหลวแหลกเละเทะหมดคนทุจริตโกงกินลอยนวล มาแต่ศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละสามารถปกป้องประโยชน์นี่ก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนถ้าเราในกลุ่มที่อยู่ผลประโยชน์กับพวกโกงบ้านโกงเมือง เราก็จะมองว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นพวกที่ ไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่คนสุจริตเราก็เห็นว่าศาลใช้ดุลพินิจตัดสินลงโทษคนผิดนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ท่านสมาชิกที่เคารพทุกคนนะครับผม ไม่ต้องการที่จะไปโต้ตอบใครแต่ว่าเมื่อท่านพูดในลักษณะที่อาจจะถือว่าบิดเบือนความจริงผมก็จำเป็นต้องชี้แจงให้ฟังแล้วก็ยึดหลักครับท่านครับผมไม่ใช่พูดต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างไม่ใช่ว่าพูดการเมืองสุจริตลับหลังซื้อเสียงโกงอันนี้ผมไม่ทำอย่างนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่ท่านเชื่อได้อันหนึ่งใน50 ปีที่ผ่านมาผมถึงภูมิใจที่เป็นนักการเมืองผมถึงไม่ยอมให้ใครด่านักการเมือง เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ย พูดถึงนักการเมืองไม่ดีผมคือคนเดียวที่กล้าออกมาบอกท่านว่าท่านครับ ที่ท่านพูดมันก็มีจริงเฉพาะบุคคล แต่ว่าท่านอย่าเหมา ทหารไม่ดีก็มีตำรวจไม่ดีก็มี พระในวัดไม่ดีก็มี ผู้แทนไม่ดีก็มีแต่ท่านอย่าเหมา นั่นคือสิ่งผมว่าไม่เคยมีใคร